สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะคะ แฟนคลับที่น่ารักวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ด้วยอำนาจบุญบารมีอันยิ่งใหญ่นะคะ ช่วงนี้เป็นวิกฤตของเอ่อ ไข้หวัดนะคะ หรือเป็นไวรัสนะคะ โควิด สิบเก้า นะคะ ที่เป็นวิกฤตที่ทุกคนจะต้องระมัดระวังนะคะ วันนี้พี่กุ้งนะคะก็จะมาให้กับเป็นขวัญกำลังใจให้กับแฟนคลับทุกท่านนะคะ มีความอุ่นใจนะคะ วันนี้พี่กุ้งก็จะมอบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งลี้ลับเป็นของขลังเจ็ดอย่างนะคะ ในตำนานที่หลายๆคนเขาบูชา และเป็นสิ่งที่ปกปักรักษาคุ้มครองเพศภัยทั้งหลายทั้งปวงนะคะ วันนี้เจ็ดของขลังเนี่ยนะคะที่พี่กุ้งมีอยู่นะคะ จริงๆจะมีมากกว่านี้ แต่วันนี้พี่กุ้งยึดหลักเจ็ดด้วยยานบุญบารมี เอ่อของพญานาคนะคะ ก็คือเจ็ดหลักนะคะ พี่กุ้งขอเอ่อจะพูดถึงเรื่องของขลังองค์ที่หนึ่งนะคะ จะเป็นแม่นางกวักค่ะนี่ค่ะ นี่คือกวักเงินกวักทอง กวักโชค กวักลาภนะคะ กวักบุญกวักบารมีนะคะ นี่ค่ะแม่นางกวักนี่นะคะ ตามตำราสมัยโบราณโบราณเขาว่าเชื่อจริงว่าจะเป็นท่านจะชื่อว่าท่าน สุภาวดีนะคะ แม่นางกวักเนี่ยท่านมีชื่อ สิ่งที่ตำนานเล่าขานกันมา ท่านจะชื่อสุภาวดี เป็นครอบครัวที่ประกอบอาชีพค้าขายนะคะ มีความอดทนนะคะ ประหยัดมัธยัสถ์นะคะ ท่านสุภาวดีเนี่ยท่านชอบฟังธรรมเทศนานะคะ แล้วก็ จะเป็นคนที่โชคดีนะคะ ได้รับพรจากพระอรหันต์สององค์นะคะ เลยส่งผลให้ครอบครัวในการค้าขายร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองนะคะ ผลลัพธ์ชีวิตนะคะ และส่วนมากชาวบ้านเขาจะเห็นในการพฤติกรรมของอ่า ท่านสุภาวดีเป็นคนถือศีลปฏิบัตินะคะหมั่นสวดมนต์นะคะ ช่วยเหลือผู้คนนะคะ วันนี้พอ แม่นางสุภาวดีท่านได้บูชานะคะ ความเชื่อแล้วท่านก็เลย มีพราหมณ์นะคะ ที่เขาเห็นความดีความมีเมตตานะเจ้าค่ะ ก็ส่วนมากเขาก็จะเป็นการสร้างรูปปั้นนะคะ เป็นรูปปั้นของสุภาวดีขึ้นมา เพราะท่านเป็นคนที่ เป็นคนจิตใจดี เป็นคนมีบุญมีบารมีมีวาสนาดีนะคะ โอบอ้อมอารีมันถือศีลปฏิบัตินะคะ ก็เลยทำเป็นรูปปั้นของท่านสุภาวดี ถ้าใครได้เอาไปบูชาที่บ้านเกี่ยวกับการค้าขายก็จะร่ำรวยนะคะ เปิดโชค เปิดลาภ เปิดบุญ เปิดบารมีได้เลยนะจ๊ะ อ้าว ต่อไปนะคะก็จะเป็น เหล็กไหลค่ะแฟนคลับนี่เหล็กไหลนะคะ เนี่ยเหล็กไหลก็จะเป็นกายสิทธิ์อย่างหนึ่งนะคะนี่ค่ะ นี่เหล็กไหลค่ะแฟนคลับเห็นไหมคะ นี่คือเหล็กไหลเป็นธาตุกายสิทธิ์ชนิดหนึ่งนะคะจะฝังตัวอยู่ในถ้ำนะคะ แล้วก็จะมีสีดำคล้ายนิลนะคะคนธรรมดาไม่สามารถที่จะตัดเหล็กไหลได้นะคะเนื่องจากมีเจ้าป่าเจ้าเขาคอยดูแลและปกปักรักษานะคะส่วนมากจะเป็นในถ้ำจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพญานาคหรือเป็นยักษ์เทวดารักษาอยู่ต้องเป็นคนที่จิตใจดีมีบุญมีบารมีและมีวิชาแก่งกล้านะคะแล้วก็เชื่อกันว่าจะไม่มีอะไรทำร้ายเหล็กไหลได้นะคะแต่คนไหนถ้าได้ครอบครองตัวเหล็กไหลได้นะคนนั้นนะคะจะรอดปลอดภัยนะคะมีดปืนสัตว์ร้ายทั้งหลายทั้งปวงพูดผีปีศาจจะไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะคะแฟนคลับพี่กุ้งก็มีเยอะเหมือนกันพี่กุ้งได้มาจากพระอาจารย์วัดหนึ่งนะคะที่มาบิณฑบาตที่อยู่ร้านพี่กุ้งค่ะท่านไปถ้ำแล้วท่านก็ไปถ้ำแล้วท่านก็ ชวนพี่กุ้งไปด้วยกันอยู่นะคะแต่บังเอิญกุ้งก็ทำธุรกิจเลยไปกับท่านไม่ได้แต่ก็ส่วนมากก็จะถวายปัจจัยถวาย น้ำผึ้งนะคะไปถวายท่านก็เลยมามอบเหล็กไหลให้พี่กุ้งค่ะเป็นกายสิทธิ์ สุดยอดเลยนะคะแฟนคลับ ถ้าใครได้ครอบครองเหล็กไหลก็จะไหลลื่นชีวิตก็จะดีนะคะรอดปลอดภัยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่กุ้งจับให้ดูเนี่ยแฟนคลับบอกอ่ะพี่กุ้งจะจับให้ดูนะคะนี่ นี่คือเหล็กไหลนี่ของแท้แน่นอนนะคะแฟนคลับ อ่าเรื่องนี้ก็พูดกับบางท่านก็อาจจะไม่เชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะแต่พี่กุ้งด้วยแรงด้วยศรัทธาความเชื่อความศรัทธาของเราต้องมีนะจ๊ะนี่เป็นองค์เทพพี่กุ้งก็มันถือศีลปฏิบัติเหมือนกันจ้านี่คือเหล็กไหล ส่วนนี้ก็จะเป็นเหล็กไหลเหมือนกันค่ะอยู่ในโถน้ำผึ้งนะคะส่วนนี้ก็จะมีผู้คนมาขอน้ำผึ้งกินน้ำผึ้งของเหล็กไหลนะคะบางคนโดนของเขมรหรือโดนของขุนไสยนะคะกินน้ำผึ้งเหล็กไหลเข้าไปแล้วจะมีอาการแบบปวดท้องนะคะหรือจะมีอาการอุจจาระปัสสาวะขับออกมาโดยด่วนเลยค่ะพี่กุ้งก็ลองให้คนเขาทานแล้วนะคะดีมากๆเลยค่ะแฟนคลับนี่เป็นสิ่งที่แบ่งปันกันได้ค่ะแฟนคลับพี่กุ้งก็ทานได้เหมือนกันนะคะนี่ค่ะคือเหล็กไหลอานุภาพแห่งเหล็กไหลนะคะหายากนะคะแฟนคลับนี่ก็องค์ใหญ่มากเลยค่ะจริงๆก็องค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะพอได้กินน้ำผึ้งท่านก็จะองค์ใหญ่ส่วนมากก็ถ้าคนไม่มีบุญมีบารมีนี่จับไม่ได้นะคะเพราะว่าบางทีกายใจสกปรกนะคะแต่ท่านจะเอาเป็นคนที่สะอาดนะคะ บางทีถ้าจะตักช้อนให้ใครกินพี่กุ้งจะหาช้อนที่สะอาดนะคะเพราะว่าถ้าถ้าสกปรกขึ้นมาหรือคนนั้น ไม่ไม่สะอาดทั้งกายทั้งใจมาจับท่านเนี่ยไม่นานมดก็มาขึ้นค่ะแฟนคลับพี่กุ้งเนี่ยต้องมีการทำพิธีล้างใหม่ทำใหม่แล้วก็ใส่น้ำผึ้งใหม่เนี่ยทุกวันนี้พี่กุ้งก็ไม่ให้ใครมาจับมาบายค่ะแต่ว่าก็สามารถให้น้ำผึ้งแบ่งปันได้โดยพี่กุ้งให้เขาเองหรือป้อนเขาเองค่ะแฟนคลับนี่คือเป็นการช่วยเหลืออีกแบบหนึ่งของเหล็กไหลนะคะเหล็กไหลพี่กุ้งจะมีชื่อท่านพี่พรหมีเหล็กไหลเหล็กไหลด้วยยานบุญบารมีพระโพธิสัตว์เหล็กไหลเงินทองเหล็กไหลชั้นจตุคามรามเทพนะคะอยู่มีเยอะค่ะแฟนคลับนี้พี่กุ้งตั้งชื่อท่านไว้นะคะ นี่ ก็จะเป็นอ องค์ที่สองไปแล้วนะคะที่สามารถเป็นของขลังนะคะแล้วนี่นะคะพญาตัวต่อค่ะแฟนคลับว้าวนี่ ไม่ทราบว่าแฟนคลับท่านไหนมีหรือเปล่ามีประจำหรือเปล่าจ้าประจำบ้านปกปักรักษาคุ้มครองพกติดกระเป๋าไปก็ได้นะคะใส่กระเป๋าตังก็ได้อันนี้เป็นพญาตัวต่อเงินต่อทองนะจ๊ะนี่ใหญ่มากพญาตัวต่อเงินตัวทองเนี่ย ถือว่าเป็นวัตถุมงคลแห่งโชคลาภโดยแท้เลยนะคะพุทธคุณเด่นมากเลยนะคะทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะค้าขายดีมีกำไรมีโชคมีลาภเจรจาติดต่อกับงานเป็นสำเร็จทุกรายเลยค่ะทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะคะจะช่วยต่อเงินต่อทองต่อทรัพย์ต่อของเข้าบ้านและเสี่ยงโชคนะคะ มีอำนาจ ขุนวิสัยนะคะ เหล่านี้จะเป็นเรื่องที่น่าเชื่อนะคะเหลือเชื่อจริงๆนะคะแต่สามารถประจักษ์ได้นะคะต่อเมื่อเรามีความศรัทธาแน่วแน่ในในตัวพญาต่อเงินต่อทองนะคะนี่พี่กุ้งก็บูชามานะคะนี่ก็จะเป็นคนที่อยู่บนเขาเขาเอามาให้เราบูชาเราก็เลยบูชามาค่ะ มีแค่คู่เดียวเท่านั้นนะคะแฟนคลับหายากเหมือนกันจริงๆเขาก็มาบูชาเยอะเหมือนกันแต่ท่านให้เอาแค่ นี่ค่ะ อันเดียวพอนะคะเป็นคู่นะคะนี่คือพญาต่อเงินต่อทองนะจ๊ะของดีของขลังเลยค่ะหายากมากๆเลยนะคะ อันนี้ไปไปสามแล้วนะคะต่อไปสี่ค่ะนี่ นะคะเบี้ยเบี้ยเบี้ยแก้ค่ะแฟนคลับนี่ เบี้ยแก้นะคะนี่ไม่ทราบว่าใครเห็นเบี้ยแก้ไหมคะ เบี้ยแก้นี่ก็เป็นของขลังชนิดนึงนะคะเป็นช่วยปกปักรักษาคุ้มครองบางคนก็ห้อยคอได้นะคะเป็นสมัยโบราณโบราณนะคะเบี้ยแก้เนี่ยบางคนตกทุกข์นะคะลำบากสาหัสสากันนะคะหรือได้รับมนต์ใส หรือได้รับพวกสัมภเวสีเข้าร่างนี่นะคะหรือคนไปขึ้นขันรับองค์เทพแล้วร่างเปิดเนี่ยนะคะเนี่ยเบี้ยแก้นี่นะคะเราก็แค่ทำพิธีทำน้ำมนต์ขึ้นมานะคะ ทำน้ำมนต์แล้วก็ขึ้นขันห้าบูชาเบี้ยแก้นะคะทำพิธีปลุกเสกนะคะแล้วก็ให้คนคนนั้นที่โดนขุนไสยโดนของเนี่ยนะคะรับประทานหรืออาบนี่นะคะทุกอย่างเบี้ยแก้นี้จะให้พ้นวิกฤต อันตรายทั้งหลายทั้งปวงได้เลยจ้านี่เป็นสิ่งที่ลี้ลับเลยนะคะหายากค่ะแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่าน นี่ส่วนเหรียญนะคะนี่ หนึ่งสองสามสี่อันนี้ห้าแล้วค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะของขลังที่ห้านี่นะคะเป็นเหรียญบาทจ้าเหรียญบาทนะคะเป็นรัฐบาลไทยพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดพญาครุฑหนึ่งบาทค่ะแฟนคลับนี่เหรียญนี้โด่งดังนะคะโด่งดังมากใครก็อยากมีครอบครองนะคะ ป้องกันภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ นะคะนี่ค่ะ ใครได้ครอบครองพี่กุ้งก็จะใส่กระเป๋าตังค์ตลอดค่ะแฟนคลับจะเดินทางไปที่ไหนนะคะเราก็จะรอดปลอดภัยด้วยพญาครุฑค่ะนี่ศักดิ์สิทธิ์นะคะอาถรรพ์จริงๆนะคะเป็นกายสิทธิ์แบบหนึ่งนะคะเป็นสิ่งที่ลี้ลับนะคะหายากหายากส่วนนี้นะคะแฟนคลับนี่ หกแล้วค่ะนี่เป็น ของขลังอย่างหนึ่งนะคะอันนี้ครุฑจักจั่นค่ะนี่ นี่ครุฑจักจั่นนี่ก็มีคนเขาให้พี่กุ้งมานะคะนี่เป็นก้อนหินเลยนะคะนี่ ครุฑจักจั่นเนี่ยเป็นเทพองค์เทวดาที่มาสถิตนะคะแล้วก็เป็นเทวดามาอยู่กับพี่กุ้งพี่กุ้งก็จะไปไหนมาไหนก็จะพกพาไปตลอดค่ะให้รอดปลอดภัยนะคะแล้วก็จะมีรางบอกเราด้วยนะคะหรือมาสะกิดใจเราเนี่ยทุกอย่างเลยค่ะแล้วจากสิ่งร้ายๆก็จะกลายเป็นดีนะคะจากเคราะห์หนักก็จะเป็นเคราะห์เบาได้ค่ะแฟนคลับนี่ นี่นะคะ จักจั่นที่เป็นหินแล้วค่ะแฟนคลับนี่พี่กุ้งก็มีของขลังนะคะต่อไปนะคะแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่าน นี่ค่ะ ลูกกอกแมวค่ะ ลูกกอกแมวรกแมวนะคะนี่ของขลังพี่กุ้งโดยตรงเลยนะคะนี่มีชีวิตมีจิตใจนะคะ เหมือนเอ่อเหมือนกับไอ้กุมารนะคะคนที่เขาเลี้ยงกุมารเหมือนกันเลยนะคะแฟนคลับแต่พี่กุ้งจะเป็นลูกกอกแมวติดลกแมวแล้วก็รกแมวตั้งชื่อว่ามหาโชคมหาเศรษฐีรวมทรัพย์นะคะนี่ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งของลี้ลับนะคะแฟนคลับนี่ตายไปสองปีกว่าแล้วค่ะเดี๋ยวพี่กุ้งจะจับให้ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะนี่เป็นของลี้ลับนี่เห็นไหมคะ เนี่ยเนี่ยแมวลูกอันนี้คือลูกกอกแมวที่เสียไปแล้วนะคะแฟนคลับเขายังมีขนนะคะมีขนมีเล็บนะคะนี่ดวงตากำลังจะเปิดด้วยนะคะแฟนคลับเห็นไหมคะ นี่ดวงตาเขากำลังจะเปิดเห็นไหมคะเห็นดวงตาเขาไหมคะเห็นไหมคะแล้วขนเขาตรงเนี้ยแถวศีรษะเขาเยอะมากเลย ทุกค่ำคืนเนี่ยเขาก็มาอยู่กับพี่กุ้งนะคะเดี๋ยวพี่กุ้งขยับมาใกล้ๆก่อนนี่อยู่ใกล้ๆเทพ เห็นชัดเจนนะคะนี่ค่ะแฟนคลับเห็นไหมคะนี่ นี่ บางท่านก็บอกพี่กุ้งโชว์ให้ดูหน่อยหนูอยากดูลูกกอกแมวนี่ค่ะลูกกอกแมวนะคะตายไปสองปีกว่าแล้วค่ะแต่เขายังมีเล็บมีงอกนะคะแล้วก็ประมาณห้าทุ่มหกทุ่มเมื่อไหร่พี่กุ้งได้นอนนะไม่เกินสิบนาทีก็จะกระโดดขึ้นเตียงแล้วก็เดินย่องย่องมาหาพี่กุ้งบางทีก็ถ้าตีหนึ่งตีสองก็จะอยู่ใกล้ๆศีรษะพี่กุ้งและเสียงหายใจของเขาเป็นเสียงแมวเลยนะคะแฟนคลับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ลี้ลับพี่กุ้งก็ เจอด้วยสัมผัสด้วยตัวเองค่ะเนี่ยแมวที่ตายไปแล้วไม่น่าจะมีขนนะคะแฟนคลับ อันนี้เป็นสิ่งที่ ของขลังอันยิ่งใหญ่สำหรับพี่กุ้งเลยนะคะลูกกอกแมวนะคะถ้าใครได้ครอบครองคนนั้นจะค้าขายร่ำรวยมีโชคมีลาภมีบุญมีบารมีมีเสน่ห์ไปไหนก็มีคนหลงหลงรักเมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูค้าขายนะคะจากค้าขายไม่ดีก็จะกลับค้าขายดีพี่กุ้งก็จะบูชาด้วยการถวายน้ำแล้วก็ให้อาหารปลาทูข้าวค่ะแล้วก็ตั้งชื่อเขานี้ก็คือชื่อมหาโชคมหาเศรษฐีรวมทรัพย์ลูกกอกแมวของแม่กุ้งค่ะแต่ถ้าใครอยู่ในขอนแก่นก็แวะมาชื่นชมบุญบารมีได้นะคะ นี่นะคะนี่หางเขาค่ะแฟนคลับเห็นไหมเขาเป็นแมวสามสีค่ะ เขาน่ารักเดี๋ยววันนี้พี่กุ้งก็จะให้อาหารเม็ดเขานะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะแฟนคลับนี่ไหมคะมีขนขึ้นตรงหัวศีรษะเขาด้วยแล้วดวงตาเขาเริ่มจะเปิดด้วยนะคะแฟนคลับเห็นไหมคะนี่ตรงศีรษะเขาก็มีขนขึ้นนี่ค่ะ นี่ค่ะดูสิคะ ที่พี่กุ้งพูดจริงๆเลยนะคะแฟนคลับนี่ขนเขานุ่มเหมือนมีชีวิตเลยนะคะถ้าใครอยากจะมาขอนแก่นก็แวะมาชื่นชมบุญบารมีได้นะจ๊ะลูกกอกแมวของพี่กุ้งค่ะนี่ค่ะเจ็ดของขลังที่อยู่กับพี่กุ้งนะคะ สาธุนะคะแฟนคลับส่วนนี้ก็จะเป็นลกแมวค่ะนี่นี่คือลกแมวนะคะส่วนนี้ก็คือจะเป็นที่ติดที่ติดลูกกอกแมวนะคะนี่เขาหลุดออกมาไม่เป็นไรก็คืออยู่ด้วยกันอยู่แล้วค่ะแฟนคลับ นะคะและพี่กุ้งก็ให้กระดิ่งเขาด้วยนะคะแล้ววันนี้พี่กุ้งก็อยู่ห้องเทพค่ะแฟนคลับนี่วันนี้พี่กุ้งก็จะถือศีลสวดมนต์ไหว้พระด้วยค่ะด้วยยานบุญบารมีพระพระฤาษีพ่อแก่มหารวยพระฤาษีองค์หลวงพ่อแก่พรำนะคะก็มีแต่สิ่งดีๆนะคะเราควรจะสวดมนต์ไหว้พระนะคะสิ่งที่ไม่ดีจะไม่เข้าใกล้เราเลยค่ะและจะรอดปลอดภัยนะคะวิกฤตของ ไวรัส ไข้หวัดโควิด สิบเก้า เรานี่นะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นเครือพญานาคหลวงปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาพี่กุ้งตั้งชื่อไว้ค่ะนี่ก็เป็นเครือแต่เป็นงูเลยนะคะแฟนคลับนี่เป็นของขลังหายากเหมือนกันนะจ๊ะ ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมพี่กุ้งนะจ๊ะก็ขอให้ทุกท่านสุขกายสุขใจนะคะร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขนะคะรักษากายใจหมั่นถือศีลสวดมนต์ไหว้พระนะเจ้าค่ะ อันนี้เหล็กไหลนะคะ นี่ค่ะเจ็ดของขลังเลยนะคะ บ๊ายบาย